สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จ๊ะจะพามาชมผลงานที่วันก่อนเราถ่ายทำไปว่า ดินแปลงนี้มีปัญหานะคะ น่าจะเป็นเชื้อราค่ะ เอาก้าสลัดลงประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ตายเรียบค่ะ แม่จ๊ะก็เลยลองคิดเองค่ะ ลองแก้วิธีโดยปรุงดินอีกรอบ แล้วก็ตากแดดเอาไว้ สาม สัปดาห์ค่ะ นะคะ แล้วก็โดนฝนก็เลยต้องตากจนแห้งมากกว่า สาม สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าฝนตกเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ แต่ผลค่ะ เมื่อดินปรุงใหม่แล้วตากแดดจนแห้งสนิทดีนะคะ แล้วเอาก้าลงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนดูนะคะ สำเร็จค่ะ น้องๆ ล็อตนี้รอดนะคะ โอเค รอดเกือบทุกต้นเลยนะคะ ไม่มีต้นไหนตายจากหายเราไปนะคะ ก็แสดงว่าที่เราคิดว่ามันมีเชื้อราในดินหรือมีอะไรสักอย่าง ต้องตากแดดให้แห้งนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะที่ผ่านมาโดนน้ำฝนเยอะมากค่ะ ฝนตกเยอะมากจริงๆนะคะ โอเค แชร์เป็นประสบการณ์นะคะ เผื่อเพื่อนๆเจอกัน เราก็ต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆค่ะ เราเป็นเกษตรกรมือใหม่นะคะ สวยงามค่ะ น้องๆสวยงามนะคะ ส่วนอันนั้นเป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะ เพิ่งลงก้าเหมือนกันค่ะ อันนั้นลงไปไม่มีปัญหาค่ะ น้องๆไม่ตายนะคะ มีแปลงนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้สำเร็จแล้วนะคะ โอเค อีกประมาณสัก สี่สิบห้า วันก็จะได้หม่ำน้องๆแปลงนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็หม่ำจิ้งจู้ฉ่าย หม่ำสลัดแปลงเล็กๆนี่ไปก่อนนะคะ โอ้โห พอน้องเจออากาศเย็นนี่สวยงามผิดหูผิดตาเลยค่ะ ตอนแรกนี้โหล่อแร่ล่อแร่กันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็แม่จ๊ะมาแชร์นะคะ ว่าสำเร็จแล้วนะคะ แปลงที่ดินมีปัญหานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ At Land Live and Learn ด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Channel At Land Live and Learn เช่นกันค่ะ วันนี้บ๊ายบาย